มาแล้วครับพี่ มีอะไรให้ช่วยครับ มึงไปกับกูหน่อย ขึ้นรถเลย เอาบ้านหลังนี้ไหม คนอยู่เยอะดี แต่เอาแค่คนเดียวพอ คือคนที่ถอดถุงเท้า โอเคได้เลยครับลูกพี่ เดี๋ยวผมไปเอามันมาให้ครับ อุ๊ย นี่มันไอ้ 33 ทีซีซี่นี่หว่า เอามันมาเลยดีกว่า เฮ้ย อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ แล้วยกมือขึ้นแล้วตามกูไปที่รถ ไม่ต้องใส่รองเท้าเน่าๆ ของมึงไป ขึ้นไปที่กระโปรงรถ มันมาแล้วครับลูกพี่ ไอ้นี่คนที่ลูกพี่เกลียดเลยครับ โอเค ไปเลย ไปที่บ้านฉัน พอไปถึงบ้านแล้ว ทำอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวฉันตามลงไป มึงจับกูมาทำไมวะ มึงจับกูมาทำไม มึงจับกูมาทำไม เฮ้ย เงียบปาก และอยู่นิ่งๆ ห้ามไปไหน นั่งเก้าอี้ เดี๋ยวกูจะจับมึงมัดมือมัดเท้ามัดแขนมัดขาถอดถุงเท้า ปิดปาก รัดมึง รัดท้องมึงด้วยเทปใสพันชั้นครึ่ง เข้าใจปุ๊บวะ มึงปล่อยกูไปได้ไหม กูไม่อยากโดนจับไอ้เหี้ย มึงอยู่เฉยๆ ของมึงไปแล้วมึงก็ไม่ต้องพูดมาก ไอ้สัส กูจะบอกอะไรไว้ให้นะ ไอ้เหี้ย มึงมันกระจอก มึงมันควาย มึงมันโง่ กูแม่งไม่อยากจะเสวนากับมึงเลยว่ะ เพราะมึงมันก็โง่ กูกระจอกไอ้ควาย มึงปัญญาอ่อนเกินไป กูก็เลยไม่อยากจะพูดกับมึงไง มึงเป็นเหี้ยอะไร แค่นี้มึงรับไม่ได้เหรอ มึงปัญญาอ่อนเหรอ กูไม่ได้อยากพูดเหี้ยอะไรกับมึงมากหรอก กูแค่เกลียดมึงแค่นั้นแหละ กูก็เลยจับมึงมา มึงต้องโดนกูขังไว้ 40 ปี ไอ้โทษฐานที่มึงหนี มึงเข้าใจปะวะ ฮะ ไอ้สัส มึงหนีไปจากพื้นที่แล้วของกู กูก็เลยจับมึงมาได้ไงไอ้เหี้ย แล้วมึงไม่ต้องไปไหน มึงต้องอยู่ในนี้ มึงต้องอยู่ที่นี่ ไอ้สัส มึงโง่